ใส่เสื้อเหมือนออม
เสร็จแล้ว
เหรออุ้ย
อะไรนะ
ใส่เสื้อเหมือนกัน
เมื่อวานพี่หลิงก็ใส่เสื้อเหมือนออม
ทีเชิ้ตเหรอ
เออเสื้อแขนยาว
นัดกันเปล่า อ้าวเมื่อวานหนูไปไหนกันมา
เมื่อวาน เมื่อวานหนิงไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว
วันก่อนวันไหน
วันก่อนเปล่า
เอาละเอาละความลับมันโป๊ะละ วันไหนลูกวัน <laughs> เอามือมาป้องแต่ว่าน้องหลิงว่าเมื่อวาน
คือถ้าจะพูดเต็มเสียงอ่ะไม่ต้องป้องมือ นะ
<laughs> น้องออมเนี่ยพี่ก็จะเอามือมาป้องพี่หลิงพูดว่าเมื่อวาน <laughs> อ่ะโอเคกระเป๋าของเรานะขออนุญาตโชว์